เขาบอกว่าเราสองคนเนี่ยไม่ใช่เนื้อคู่กันถ้าหลังจากห้าปียังคบกันอยู่ค่อยกลับมาดูใหม่เหมือนมีสินแสเนาะเขาทักเขาแบบจะต้องเลิกกันอะไรเงี้ยไปถามคุณป้ามาแล้วส่วนตัวเรายังไงบ้างคะเชื่อไม่เชื่อของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าคือวันนั้นน่ะมันเป็นวันที่เหมือนกับเราเหตุการณ์แล้วกันนะคือมันเป็นวันที่ผมอะไปดูดวงในแต่ละปีทีนี้วันนี้เราก็ เเราก็เลยลองชวนเขามาดูด้วยอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้มาดูเรื่องว่าเรื่องคู่กันหรืออะไรเงี้ยเราดูเรื่องเออถ้าเป็นรถควรจะเป็นเลขอะไรแล้วก็วันนี้ปีนี้เราควรจะต้องแบบว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาเนี่ยก็ดันอยู่ดีไปถามขึ้นมาว่าแล้วหนูสองคนจะไปด้วยกันรอดไหมคะอะไรเหมือนแบบว่าเหมือนคําถามอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับคือผมอะตอนถามผมว่าหันไปมองถามาะเลยหรอเออแบบเฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเหมือนกับว่าเขาบอกว่า เราสองคนเนี่ยไม่ใช่เนื้อคู่กันเขาตอบอย่างนี้แล้วบอกว่าถ้าหลังจาก5ปียังคบกันอยู่ค่อยกลับมาดูใหม่อะไรอย่างนี้มาปางพูดหลังจากที่คบ5ปีแล้วแบบโอ้แล้วก็พูดว่าฉันไม่กลับไปดูแล้วค่ะยังต้องยังตองยังตอนนั้อคนูจึงแมมเราแบบจึ้งผมอ่ะคือผมเป็นคนที่ผมเป็นคนที่ห้าสิบห้าสิบครับหมายถึงว่าเราเชื่อครึ่งหนึ่งเราไม่ได้เชื่อครึ่งหนึ่งแต่เหมือนพอ เหมือนพอถูกเหมือนเขาถูกถามอย่างเงี้ยมันก็เป็นปมในใจเขามาตลอดอะไรเงี้ยก็แบบว่าเฮ้ยจะครบหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็คอยบอกเขาตลอดว่าเอาจริงๆแล้วถ้าสมมติทุกวันนี้เรามีความสุขใช้ชีวิตด้วยกันอยู่แล้วมันมันแบบว่ามันก็โอเคแหละมันไม่จําเป็นจะต้องไปแบบไปจำกัดเวลาว่าจะต้องแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอย่าไปคาดหวังในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นในอนาคตแต่ตอนที่ดูตอนนั้นอะหมาม้าเราเพิ่งตั้งใจเพราะว่าเป็นจริงแต่ประจำของอบครัวเราใช่ใช่ใช่หมาม้าไปดูจึ้งเลยจึ้งเลยมาจึ้งหม่าม้าก็เออ่ เหมือนหมอบมาก็ไม่คิดว่ามาปางจะถามคำถามนี้ด้วยซ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เขาก็เหมือนกลับมาคุยกับเราส่วนตัวโหเขาบอกหมอดูว่าแรงเหมือนกันนะอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแต่เขาก็แบบว่าไม่ได้เขาบอกว่าก็มันมันอยู่ที่เราใช้ชีวิตมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาผมไม่ได้ไม่ได้คิดผมไม่ได้คิดขนาดนั้นคือผมรู้สึกว่าเออคือบางมันเป็นเรื่องความเชื่อของแต่ละคนด้วยครับถ้าสมมติว่าเออเราเราใช้ชีวิตทุกวันนี้มีความสุขแล้วมันก็มีความสุขอะครับ ต่ระหว่างทางอ่ะมาปางตะางที่เก็บไว้ใช่เขาเก็บไว้จะเลิกไหมว่าจะเลิกเหมือนเป็นคำเหมือนเป็นละคำสาบเออผมชอบมากเลยเขาเขียนเนี้ยล้างคำสาบไปแล้วแล้วทุกคนก็มาเขียนป้ายหัวเขาว่าล้างคำสาบมาปางอาถรรพ์ห้าปีแล้วเรื่องนี้มันทําให้เราแบบว่ามีปัญหาอะงรั้บแบบวันไหวเราแวงหรืออะไรอุ๋ยของผมอ่ะไม่มีของผมอ่ะผมไม่ได้รู้สึกว่ามันมีแบบอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องพวกแบบว่าเป็นอาถรรพ์หรืออะไรอย่างนี้เลยครับผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วทุกคนทุกคู่ มันจะมีเรื่องที่เกิดความไม่เข้าใจกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรเงี้ยถึงทุกวันนี้พ่อแม่ผมก็ยังนั่งตีกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยใช่อะไรเงี้ยครับแต่ที่อย่างคนนี้ยังอยู่ใช่ไหมผมไม่ได้กัไม่กันนายจะไปคอยดูเอาอยู่อยู่ไหมไม่ครับหลังจาก <c oughs> หลังจากวันนั้นก็หมายถึงว่า ก็กลับไปหาเขาบ้างแล้วเราว่างบ้างเราไม่ว่างบ้างเราก็เลยแบบว่าเออก็ไม่ค่อยได้ไปดูเขาสักเท่าไหร่เนี่ยอย่างที่เขาบอกว่าถ้าเลย5ปีให้กลับมาดูใหม่อ่างเงี้ยเราไม่อยากไปเช็คหรอคะไม่ไปแล้วมันจะดีแบบปีหน้าแต่งงานไม่ไม่ใช่เดี๋ยวเขาแบบว่าไปปุ๊บแล้วเขาทักก็ไม่ใช่นักน่ก็หน่อยไปอีกอะไรเงี้ยกลัวเป็นอย่างนั้นแล้วสุดท้ายแล้วพอเขาหน่อยแล้วจะแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นตาบากเขาไปอีกอย่างตอนที่เขาทักนี่คือไม่ได้แบบเขาไม่ได้บอกให้แก้คงแก้เคล็ดอะไรเลยไม่่่เคาาแบอกว ถ้าเกิน5ปีนะกลับมาหาเขาใหม่แต่ระหว่า,างทางมาปางก็เสริมจุงทุกจังหวัดเลยนะโอเ้เขาเอาทุกอย่างไปทั้งพ่าไปทั้งอะไรหมดเลยนะเอาหมดเลยตอนนั้นก็คือตอนปัจจุบันเนี่ยอะไรที่มันแบบว่าสายมูเนี่ยเขาได้เขาทำหมดรถเนี่ยจากสีขาวเปลี่ยนเป็นสีชมพูชมพ,ชมพูแซลมอน,นสุแล้ววันที่เขาขับวันที่เขาไปต่างประเทศเนี่ยผมอะจำเป็นจะต้องนั่งรถจากบ้านเพื่อไปสตาร์รถเขา แล้วก็อขับออกมานิดนึงผมก็ขับไปแบบว่าอขับไปซื้อของที่บิ๊กซีอย่างเงี้ยแล้วพี่นึกสภาพผมลงมาจากรถที่เป็นสีชมพูแบบชมพูกลางห้างอย่างเงี้ยคนก็ยขว่าอะไรเงี้ยใช่แต่เริ่มแต่เริ่มงดวงมันไม่ได้แบบส่งผลอะไรกับผู้เราเนาะเพราะเราเราเป็นคนที่เชื่อขึ้นไม่เชื่อฟุ้งแบบแบบเต็มที่ไงคนนู้นเขาก็เชื่อถึงขั้นเออเออเรียกว่า งมงายพอถึงป้วงก็พอได้จริงจริงโอ้คิดว่าคู่เราผ่านตรงนั้นมาได้ยังไงอุ้ยมันผ่านอะไรมาเยอะนะครับหมายถึงว่าช่วงเวลาด้วยช่วงแบบว่าคือมันมีทั้งปีเป็นจเพศผมด้วยปีเป็นจเพศเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะเกิดเรื่องนู่นนี่นั่นไม่สบายเ<ม>จ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็ผ่านอะไรมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าโหมันก็ห้าปีมันก็ เป็นเวลานานอยู่แต่งแต่งแก้เคล็ดไปเลยไหมครับห้ามรีเขากระดีโอ้บ้านเนี้ไม่ได้แต่งนะครับคือทีนแสเขาล่อให้เลิกเขาอย่หรือเปล่าคนนั้นอะผมมาแค่กลัวนะว่าถ้าสมมติเขาแค่บอกว่าเออให้ห้าปีค่อยกลับไปแต่ว่าแค่กลัวว่าสุดท้ายห้าปีกลับไปแล้วบอกว่าอืยังไม่ใช่นี่เขาก็มากลายเป็นสาบเราอีกรอบสาบอีกทีนึ่งไหนอุตส่าห์เคลียร์ปมมาห้าปีนานอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับอีกนั่นก็คือใช้ชีวิตใช้ชีวิตปกติไปเลยครับแล้วก็บอกว่า เวลาจะไปดูดวงก็อย่าถ้าไม่แน่ใจจริงๆก็ไม่ต้องถามเขาอะไรขนาดนั้นก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูบ่อยนะใช่ครับผมเอาทุกทางจริงๆเ<ช>ลยจริงๆเวลาเขาไปเติมดวงเติมลัคนี่เขาพาเราไปดูเหมือนไม่ครับผมเขาดูของเขาเองตลอดเลยครับผมเวลาเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาเปลี่ยนกันเองจนผมมา,มารู้ที่หลังแล้วอะไรเงี้ยกลายเป็นตอนนี้ถ้าถ้าไปดูดวงนำ้นำดูเรื่องความรักไปแล้ว คือดูหมายถึงว่าสุดท้ายเขาดูค่ะผมหมายถึงว่าไม่ได้แบบว่าเจาะจงไปเลยว่าเฮ้ยคนนี้มันใช่เนื้อคู่หรือเปล่าอะไรเพราะเขารู้สึกว่าคําถามนี้มันฝังใจเขาอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเราแบบว่าดูเรื่องถ้าดูเรื่องความรักเราวขดูว่าเออปีนี้มันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าก็มีทักทักมาอยู่นะว่าปีนี้แบบว่าจะมีแบบว่าทะเลาะทะเลาะกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่มีนะครับแต่ก็หวังจะไม่มีเหมือนกัน